สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับนายรามณรงค์โภควิบูลย์หรือครูรามครับ
ค่ะครูแจ่มครูพนภัสสุตาค่ะ
นะครับผมคลิปที่แล้วนะครับคลิป EP 2นะครับเราพูดถึงทักษะการใช้มือแล้วครับแต่วันนี้เราจะ EP 3นะครับผมเราจะมาพูดถึงทักษะการใช้เท้า ซึ่งมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผมครูแจ่มครับ
ค่ะอย่างแรกนะคะก็มีบันไดลิงค่ะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นยางยืดค่ะ
นะครับประโยชน์ของทักษะการใช้เท้านะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะครับผมจำเป็นอย่างมากครับ ในการฝึกการใช้เท้านะครับโดยเฉพาะเด็กออทิสติกของเราจำเป็นอย่างมากครับต่อการฝึกทักษะการเคลื่อนไหว นะครับผมซึ่งเด็กบางคนนะครับไม่รู้จักการหลบหลีกหรือการข้ามสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าครับผม ซึ่งไม่รู้ว่า เราจะหลบยังไงหรือเราจะข้ามสิ่งกีดขวางยังไงนะครับผมแต่วันนี้เราจะพาน้องๆมาฝึกทักษะการใช้เท้านะครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็จะมีวิธีการแนะนำนะคะการใช้อุปกรณ์ก็จะมีบันไดลิงแล้วก็ยางยืดนะคะอย่างแรกที่เราจะแนะนำเนี่ยก็คือก็จะเป็นบันไดลิงนะคะก็จะเริ่มสาธิตกันอย่างทีละท่านะคะ
ครับผมซึ่งบันไดลิงนะครับก็จะมีท่า อยู่4ท่าครับนะครับผมก็จะมี1ท่าที่1ครับเรียกว่าท่าก้าวเท้านำเท้าตามนะครับ ซึ่งเด็กบางคนนะครับไม่จำเป็นต้อง เท้าขวา นำตลอดหรือเท้าซ้ายนำตลอดแต่วันนี้ผมจะมาฝึกการก้าวเท้านำเท้าตามโดยใช้ก้าวเท้าขวานะครับผมเริ่มจากนะครับผม ขั้นตอนแรกครับก็เริ่มจากก้าวเท้าขวานะครับผมเท้าขวานี้นะครับก็จะก้าวไปที่ช่องนะครับผมเข้าไปในช่องนะครับผม แต่เท้าขวานี้เราจะเรียกสั้นๆว่าขวานะครับผม ต่อไปเท้าตามนะครับผมคือเท้าซ้ายนี่ครับผมเท้าซ้ายเราก็จะก้าว ชิดเท้าขวานะครับแต่เราจะเรียกว่า ชิดนะครับผม นะครับผม ดูนะครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมขวานะครับชิด แล้วก็ขวา ชิดนะครับผม ขวา ชิดนะครับผมระหว่างที่เราฝึกนะครับผมให้น้องๆนะครับผม ตามองตรงไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็หลังตรงด้วยครับเพื่อฝึกในการเสริมบุคลิกภาพนะครับผม นะครับผมอย่างนี้นะครับผม
ชิด ขวาชิด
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 ขวาชิด ขวา
ขวาชิด
ชิดครับผม
ขวาชิด ขวาชิด
ครับท่าที่2นะครับเรียกว่าท่าก้าวเท้านำเท้าตามด้านข้างนะครับผม ก็เริ่มจากเหมือนขั้นตอนท่าแรกนะครับผม ดูนะครับผมจะสาธิตให้ดูครับผม ดูครับเริ่มจากท่าแรกนะครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกให้เราก้าวเท้าขวานะครับผม เข้าตามช่องนะครับผมจากนั้นเท้าตามก็จะเป็นเท้าซ้ายเหมือนเดิมนะครับผมให้ก้าวเท้าชิดนะครับผมลองดูนะครับ นะครับลองดูขั้นตอนแรกนะครับผม ขวา ชิด ขวา ชิด ขวา ชิด
ซ้ายชิด
ขวา ชิด
ซ้ายชิด
ขวา
ซ้าย
ชิด ขวา ชิด ขวา ชิด
ซ้ายชิด ซ้ายชิด
ท่าที่3นะครับก็จะเรียกว่าท่ากระโดดเท้าคู่นะครับผม จะกระโดดยังไงลองดูครับผม เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรายืนตรง เท้าชิดกันนะครับผม จากนั้นเราก็ เท้าคู่นะครับผมทั้งสองข้างนะครับผมให้กระโดดเหนือพื้นนะครับผมลองดูนะครับอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับผมมือนะครับมือพยายามมือเรียงชิดติดกันครับผมให้แนบลำตัวนะครับผมตามองตรงไปข้างหน้านะครับผมเพื่อฝึกบุคลิกภาพนะครับผม อย่างนี้นะครับ ต่อไปท่าที่4นะครับผมก็จะเรียกว่าท่าชิดชิดแยกๆนะครับผม เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราก้าวเท้าซ้ายนะครับผมใครที่ถนัดเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับผมให้เราอย่าแต่ผมถนัดเท้าซ้ายนะครับผมให้เราก้าวเท้าซ้ายนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมไปในช่องจากนั้นเท้าตามก็จะเป็นเท้าขวา จากนั้นถ้าแยกนะครับผมก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นเท้า ซ้ายแยกไปด้านข้างนะครับผมจากนั้นก็เท้าขวา แยกไปด้านขวานะครับผมจะสังเกตว่าขานะครับผมทั้งสองข้างจะขนานกัน ดูนะครับ ชิด ชิด แยก แยก ชิด ชิด แยก แยก ชิด ชิด แยก แยกอาจจะสังเกตนะครับผมเวลาที่ผมทำนะครับผมจะตามองตรงแล้วหลังตรงแล้วครับผมเพื่อเสริมบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลด้วยครับผม ชิดชิดแยกแยก ชิดชิดแยกแยกชิดชิด
แยก ชิดแยกแยกชิดชิดแยกแยก
ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่าที่ใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์ยางยืดนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ยางยืดนะครับก็จะช่วยให้น้องๆนะครับได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับผมอย่างเช่นกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อสะโพกรวมถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยนะครับผมซึ่งจะมี ประกอบด้วยกันอยู่3ท่านะครับผมท่าแรกนะครับผมก็จะเรียกว่าท่าสควอตนะครับผมครูแจมนะครับก็จะเป็นท่าสควอตนะครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรานะครับผมใช้เท้าทั้งสองข้างนะครับผมเหยีย
ค่ะ เหยียบลงไปใช่ไหมคะ
บลงไปนะครับผม จากนั้นนะครับผม มือนะครับผมให้ถืออยู่ระดับหน้าอกของเรานะครับผมจากนั้นกางแขนออกเล็กน้อย
มือ กางแขน
พยายามกางขานะครับผมให้ พอดีกับน้ำหนักตัวของเรา
กับการทรง
จากนั้นนะครับผมให้เราย่อเข่าลงพร้อมกับหลังตรงตามมองตรงไปข้างหน้าด้วยครับ อย่างนี้นะครับผม ครับผมพยายามนะครับผมพยายามทำให้3 ถึง 5 ครั้งนะครับผม แล้วก็3เซตด้วยครับผม 1
หนึ่ง
2
สอง สาม
3
สี
4
่ ห้า
5นี่คือเซตที่1ครับผมต่อไปเซตที่2นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผม1ครับ
หนึ่ง
1 2
สอง สาม
3
สี
4
่ ห้า
5ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเซตที่3หรือเซตสุดท้ายนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม เริ่มครับ
หนึ่ง
1 2
สอง สาม
3 พยายามตามมองตรงไปข้างหน้าครับผม
สี่ ห้า
5ต่อไปนะครับผมท่าที่2ก็จะเรียกว่าท่า leg raise นะครับผมท่า leg raise นะครับผมก็ จะช่วย ให้น้องๆนะครับผมได้ฝึก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยครับผมเริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับผมให้น้องๆนั่งลงนะครับ เหยียดเท้าไปด้านหน้าครับผม พร้อมกับ
ยางยืดใช่ไหมคะ
ยางยืดนะครับผมให้พยายามอยู่กลางฝ่าเท้าของเราแล้วครับผมจากนั้นให้น้องๆนะครับนอนลงไปนอนแนบ ให้ระนาบกันกับพื้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้เราหรือน้องๆนะครับผม ยกเท้าขึ้น ให้ตั้งฉากกับพื้นนะครับผม จากนั้นให้เรา เอาลงนะครับผมพยายามนะครับพยายามให้เท้าของเราเหยียดตรงนะครับผม ทำประมาณ5ครั้งนะครับผม3เซตนะครับผม1
1
2
2
3
3
4
4 5
5เซตที่1ท่าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นท่าสุดท้ายนะครับผมคือท่าที่3เรียกว่าท่า นีทักนะครับผมซึ่งท่านีทักนะครับผมก็จะช่วยให้น้องๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่เช่นเดียวกันครับผมรวมฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยครับผม ซึ่งนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
ให้เราเหยียดนะครับผม
เหยียดเท้านะ
เหยียดเท้าทั้งสองข้างนะครับผมให้ตรงนะครับผมจากนั้นพยายามที่จะให้ยางยืดนะครับผมพยายามอยู่กลางฝ่าเท้าของเรานะครับผม จากนั้นนะครับมือนะครับผมให้อยู่ระดับหน้าอก
หน้าอก
ของเรานะครับผม จากนั้นก็ให้น้อง นะครับผมให้นอนราบไปกับพื้นเลยครับผม อย่างนี้นะครับผมพยายาม ให้เท้านะครับผมเหยียดตรงนะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เรา งอเข่านะครับผม ให้เข้าหาลำตัวอย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็เหยียดเท้าทั้งสองข้างพยายามตรงนะครับผม อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านี้นะครับผมก็จะ3 ถึง 5 ครั้งนะครับผมต่อ เซตนะครับผมก็จะใช้3เซตนะครับผม เริ่มกันเลยครับ
หนึ่ง
1อย่างนี้นะครับ 2
สอง
3
สาม
4
ห้า
นะครับจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทักษะการใช้เท้านะครับผมโดยใช้อุปกรณ์ บันไดลิงและก็ยางยืดอย่าลืมลองเอาท่าที่แนะนำ ไปใช้ให้กับน้องๆด้วยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะได้ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็จะช่วยให้น้องๆนะครับผมได้ฝึกการเคลื่อนไหวและเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อด้วยครับผม
ค่ะ ติดตามคลิปของเรานะคะ ได้ที่ทาง YouTube Facebook ทางเว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ
นะครับผมแล้วพบกัน EP ที่ 4 นะครับผมทักษะ
จากการ
การเคลื่อนไหวโดยใช้ตาราง 9ช่องนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
9 ช่อง วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย